สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำนายฝันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นของคนที่นอนหลับแล้วฝันเห็นกษัตริย์ มารอชมกันว่าจะมีความหมายว่ายังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไปชมคลิปกันเลยครับ สำหรับใครที่นอนหลับแล้วฝันเห็นกษัตริย์ ฝันเห็นองค์พระเจ้าแผ่นดิน หรือพระราชินี จะมีการทำนายว่า คุณมีโอกาสได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งทางราชการ หรือในตำแหน่งหน้าที่การงานทั่วไป และยังอาจจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค ลาภลอย และยังมีโอกาสได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่อีกด้วย มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างนะครับ เลขเด่นคือเลข 9 เลขรองคือเลข 8 ส่วนเลขนำโชคคือ 19 59 89 198 298 589 สำหรับการทำนายทายทักเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค ควรเล่นแต่พอประมาณ ไม่ให้เดือดร้อนครอบครัวและเงินในกระเป๋านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ